รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม เบนดิกเบรก หนึ่งร้อย ปี แห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะ วันนี้จะเอาเทคโนโลยีดีๆอะไรมาฝากบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Toyota Century หนึ่งในซีดานหรูขนาด full size ที่อยู่คู่กับแบรนด์ Toyota มากว่า ห้าสิบห้า ปี นับจากที่ Century คันแรก ได้ออกมาจากสายการผลิตของโรงงานคันโตออโต้เวิร์กส์ในชิซุโอกะล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ทาง Toyota ได้ทำการเปิดตัว Toyota Century รุ่นใหม่ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าครั้งนี้จะนับเป็นครั้งแรกที่ Century นั้นปรากฏโฉมในภาพลักษณ์ของรถ crossover เอส ยู วี สุดหรูขนาด full size สำหรับ Century Version เอส ยู วี ค่ะ ตัวรถผลิตขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เค ตัวรถมีความยาวรวม ห้าพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ห้องโดยสารออกแบบเป็นพิเศษใช้ layout สี่ที่นั่ง พร้อมกันส่วนห้องโดยสารและก็พื้นที่บรรทุกสัมภาระให้แยกออกจากกันด้วยกระจกนิรภัยลามิเนต อุปกรณ์มาตรฐานมีอาทิจอคู่ขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วบนพนักพิงศีรษะสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง คอนโซลกลางพร้อมกับชุดควบคุมบนจอทัชสกรีนคู่ ลักษณะก็คล้ายๆกับสมาร์ทโฟน ตู้แช่เครื่องดื่มชุดไฟ ambient light สำหรับสร้างบรรยากาศ และเบาะผู้โดยสารมีที่พักเท้าแบบเก็บได้ พร้อมกับระบบอุ่นเบาะและระบบระบายอากาศ ส่วนผู้ขับมีมาตรวัด full digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอทัชสกรีนสำหรับแสดงผล Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ใช้งาน พร้อมกับเพิ่มความสะดวกในการขับด้วยระบบ Dynamic Rear Steering ช่วยเลี้ยวล้อหลัง แล้วก็ลดความกังวลเรื่องความนุ่มสบายของผู้โดยสารตอนหลังด้วยระบบใหม่ และ Comfort Mode ซึ่งก็จะช่วยปรับการทำงานของระบบการสะเทือนหลังให้เหมาะสมกับสภาพถนนแบบเรียลไทม์ ชุดระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สามจุดห้า ลิตร จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวแยกติดตั้งที่เพลาหน้าหลัง ส่งกำลังไปหมุนล้อทั้ง สี่ แบบ All Wheel Drive ด้วยเกียร์ อี ซี วี ที พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ เฉพาะเครื่องยนต์ ก็มีกำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าตัวหน้ามีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าตัวหลังมีกำลัง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า กำลังรวมทั้งระบบผลิตได้ สี่ร้อยสิบสอง แรงม้า การเก็บประจุไฟฟ้าเป็นหน้าที่ของแบตเตอรี่แคร์ชนิดลิเธียมไอออน ความจุ ห้าสิบเอ็ด แอมป์อาวร์ โหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งทำระยะทางได้ประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับวิธีการขับ โตโยต้าจะทำการผลิต Century เอส ยู วี แบบจำกัดจำนวนที่โรงงาน Toyota Motor Corporation Tahara Plant ในเมืองไอจิ ประเทศญี่ปุ่น โรงงานแห่งนี้รับหน้าที่ผลิตรถหลายรุ่นทั้ง Toyota และ Lexus รวมถึง Century ตัวถังซีดานในรุ่นปัจจุบันด้วย เบื้องต้นการส่งมอบรถล็อตแรกจะเริ่มขึ้นได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ราคาจำหน่ายในบ้านเกิดเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านเยน หรือประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านบาท ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการค่ะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสามารถติดตามได้เลยทุกต้นรายการ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
ค่ะ ก็มาอยู่กับเรากันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะ ทริปไดสัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใด หรือว่าทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เอาล่ะสำหรับคุณผู้ชมคะที่ติดตามมาถึงช่วงของ Trip Drive ของ Motor Running นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยติดตามกันมาตอนนี้แมมจะพาไปสัมผัสกับค่าย Mercedes-Benz นะจ๊ะ แล้วจะบอกว่าวันนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นฝูงดีกว่า เพราะว่าหลากหลาย ยี่สิบสี่ สื่อ แล้วก็จำนวนรถเนี่ยคนละรุ่นกันเลยนะจ๊ะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าไปสู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีภารกิจที่จะต้องไปทำที่จังหวัดพังงาแล้วเรามีการเดินทางต่อไปที่จังหวัดกระบี่ แล้วก็เดินทางกลับจากกระบี่เข้าสู่กรุงเทพมหานคร เอาละตรงนี้วันนี้สำหรับแหม่มเพื่อนคู่ใจตอนนี้จะเป็น Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี สำหรับตัวนี้นะคะก็เรียกว่ามีชุดแต่งของ เอ เอ็ม จี Line เข้ามาทั้งคันรถนะจ๊ะ แล้วเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลสี่สูบแถวเรียงค่ะ แล้วก็เป็นนี่ด้วยในส่วนของเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะคะสำหรับเครื่องยนต์นะจ๊ะเขาอยู่ที่ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงเลยทีเดียวนั่นคือ สี่ร้อย นิวตันเมตร บอกได้เลยว่าขับสบายๆ แต่เจ้าตัวนี้เป็นสปอร์ตคูเป้ก่อนเดินทางบอกได้เลยนะ แอบแอบแอบนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสปอร์ต เพราะฉะนั้นมันมีความเตี้ย เพราะฉะนั้นเส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปส่งเขาเรียกว่าเส้นภาคใต้เนี่ย ถนนตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับแหม่ม ก็เดี๋ยวลุยกันนะคะกับเพื่อนน้องเป็นน้องสื่อด้วยที่จะร่วมเดินทางด้วยกันคันนี้ และสำหรับเจ้าตัวนี้เขามีตัวเลขนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถทำได้ภายใน เจ็ดจุดห้า วิ วินาทีเท่านั้น แต่อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นเรื่องของความเร็วสูงสุดของนางเนี่ยนางให้ถึง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรด้วย แต่คิดว่าคิดว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีกฎหมายจราจรหรือกฎหมายบนท้องถนนด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโฉมของนิดนึงแล้วก็ภายในมีอะไรให้เราดีๆด้วยไปลุย เอาล่ะเราเข้ามาในส่วนของคำว่าโฉมก่อนแมมชอบนะคะ ความเป็นสปอร์ตและคูเป้ชอบโดยส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์แน่นอนค่ะสวยหรู แล้วก็สำหรับไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะจ๊ะ แน่นอนค่ะมันเป็นเรื่องของระบบอัตโนมัติด้วยเรื่องของการปรับไฟสูงต่ำนะคะ แล้วก็เวลามีรถสวนที่ไฟยางตาก็จบไปเลยค่ะ เพราะว่านางจะช่วยปรับให้ทันทีนะจ๊ะ ส่วนกระจังหน้าแน่นอนค่ะแหม่เป็นดาวดาวของเบนซ์แน่นอนสวยงามเลยค่ะ สวยงามมาก นี่ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เขาใส่มาเต็มเหนียวเลยค่ะ สเกิร์ตหน้านะคะ และด้านข้างเนี่ยจะบอกได้เลยว่าสวยงามทั้งหมดเลยสำหรับขนาดยางที่ให้มาล้อหน้าเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ส่วนล้อหลังเนี่ยเจ้าตัวนี้ที่แบบขับมาเนี่ย อันเนี้ยขอบ ยี่สิบ นิ้วเช่นกันล้อหน้าและล้อหลัง อันเนี้ยใส่มาเท่ากัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ หลังคาซันรูฟมาด้วยนะจ๊ะ เรามาต่อด้านหลังนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี แหมเนี่ยแหละเจ้าคันนี้ที่เรามา นี่นี่สปอยเลอร์หลังไฟสวยนะ จะบอกให้ อันนี้ไฟสวยนะ ไฟสวยแล้วนี่ก็เป็นการชุดแต่ง นะคะท่อใส่มาให้ดู อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นการเดินทางมาแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่า อันเนี้ยอาจจะมีเลอะเพราะว่าเราผ่านฝนอะไรมาด้วยนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะว่ามีอะไรที่เขาเติมแต่งแต่แน่นอนหรูแน่ แหมอันนี้ก็อวดโฉมก่อนอวดโฉมคีย์การ์ดหรือ กุญแจก็โอเคค่ะ ก็มีเรื่องเปิดปิดแล้วก็เปิดปิดท้าย ตัวท้ายเขาก็เปิดด้วยจากรีโมทได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะพวงมาลัยแน่นอนค่ะ เป็น multifunction แน่นอนเลย แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตเลย D shape เห็นไหมคะ แล้วเจ้าตัวนี้ก็มี paddle shift มาให้ด้วย จอนี่จะบอกว่าเป็น wide screen เลยนะคะ ก็คือแบบแถวยาวมาเลยนี่ ยาวมาเลยแต่แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนเช่นเดิม ก็ส่วนกลางจะเป็นเรื่องของ Entertainment ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android ด้วยนะจ๊ะมีเรื่องของระบบนำทางวิทยุใดๆ คุณเข้าไปได้เลยเนี่ย มีเรื่องของ Home ก็เข้าไปเซตทุกอย่าง อันนี้ช่องที่เขาเรียกว่าส่อง อากาศแอร์ออกมาเนี่ย มันบอกได้เลยว่า โอ้โหเนี่ยเหมือนนี่เนี่ยเลย คุณนึกออกไหมเป็นท่อที่อยู่ที่เครื่องบินอะ สวยอะสวยอ่ะขอพูดตรงโซนกลางลงมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอ่าเรื่อง จะแตะอะไรต่างๆ ก็เปิดแบบนี้เป็นระบบเขาเรียกว่าเป็นก้านเหมือนเปียโนค่ะ คุณอยากเข้าอะไรเข้าอ่ะอยากลดพัดลมก็ลด อยากเพิ่มจำนวนความแรงลมก็จับไปอ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นช่องหนึ่งที่ให้เก็บบาบาทุกอย่างอยากเก็บวางแก้วแล้วก็จุดช่องชาร์จอ่ะช่องเสียบ ยู เอส บี อ่ะนี่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าตรงนี้ก็มาเข้าตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ขับรถแล้วก็แบบมือไม้อ่ะเลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้จะเป็นเรื่องของโหมดการขับนะคะ คุณเลือกได้เลยนี่มันจะก็ขึ้นให้คุณเลือกเลย จะเป็น ให้คุณเลือก Eco Comfort Sport Individual นะคะ เลือกเอาเองเลยค่ะว่าอยากใช้แบบไหน หรือคุณจะมาสั่งงานสำหรับผู้ขับก็นี่บนนี้ได้เลยบนพวงมาลัยนะจ๊ะ คอนโซลมันถือว่านี่เขาใช้หนัง หุ้มสวยลิพูดง่ายหรูหราเลยนะจ๊ะตรงนี้ไฟดูนี่ไฟโอ้โห แล้วในคันนี้ก็มี Amber Light ให้คุณเลือก หกสิบสี่ สี เลือกไปเลยอยากสร้างบรรยากาศอะไรภายในห้องโดยสารนะคะอันนี้ Airbag ข้างหน้ามีทั้งสองฝั่งของผู้นั่ง อันนี้เบาะคู่หน้าแน่นอนค่ะ ปรับด้วย ไฟฟ้าสามารถปรับได้เลยยังไงก็ตาม แล้วก็แผงประตูแน่นอนค่ะ โอ้โห ลำโพง เขาบอกว่า Mercedes-Benz เนี่ยระบบเครื่องเสียงเขาแจ๋วจริงๆ เพราะมากนะคะ ส่วนนี้เป็นกล่องใส่เก็บของใดๆก็ตาม อาจจะมีความรกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเดินทางมาด้วยกัน สี่ คน คุณแอบตกใจใช่ไหม สปอร์ตคูเป้แต่นั่ง สี่ คนแล้วเดี๋ยวมีน้องอีกคนนึงไซส์พิเศษที่คุณจะบอกว่าอืม ระยะไกลเดินทางไปกลับ ภาคใต้ทำได้อย่างไง เดี๋ยวติดตามช่วงระหว่างการเดินทางเลย การนั่งทุกคนอยู่ในรถ สี่ คนเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะจ๊ะ ในส่วนที่มีภารกิจต่างๆ ที่ยังต้องทำกันอยู่ ไป มาตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของภารกิจที่เรามาถึงที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่โรงเรียนเยาววิทย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครติดตามกับ Motor Running เนี่ย เราเดินทางกับค่าย Mercedes-Benz ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ หรือเรื่องเพื่ออันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพื่อเยาวชนไทยและก็เยาวชนที่ นานาชาติเลยไม่ใช่แค่เด็กไทยเท่านั้น เขารับเรื่องทุกอย่างในการช่วย อ่ะตรงนี้เดี๋ยวจุดหมายปลายทางเรื่องกิจกรรมทำเพื่อสังคมนะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่าเราอยู่ในคันของ ซี แอล เอส อย่างที่บอก สองสองศูนย์ ตอนนี้เราขอคุยในส่วนของนี่เจ้าเครื่องยนต์ดีเซลด้วย แล้วเรามีน้องบัดดี้ของแหม่มที่เราต้องขับมาจากกรุงเทพมหานคร มาจนถึงภูเก็ตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องใช้สองไม้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเอาจริงคนเดียวก็ไหว แต่คงต้องจอดพักบ่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวง่วงนอน อยากคุยกับน้องคนหนึ่งด้วย แหมเขาชื่อชื่อชื่อตรงข้ามกับอากาศบ้านเรามาก ชื่อน้องหนาว มันชื่อผิดที่ผิดทางมากๆเลยค่ะ กับเวลานี้ อ่าน้องหนาวครับ จาก
คาไซทีมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่แหม่มด้วยครับ
อ่า นานแฟนๆเยอะแยะหมดเลยนะจ๊ะ มา สำหรับหนาวเนี่ยในส่วนของคันนี้ขอถามคำเดียวเลยว่า ขับแล้วรู้สึกยังไงครับคำว่า Sport Coupe เจ้า ซี แอล เอส
มันเป็นสปอร์ตคูเป้ที่ใช้งานในชีวิตจริงได้ เพราะ ถ้าเราพูดคำว่าสปอร์ตคูเป้อะ เรามักจะนึกถึงรถที่เอาไว้วิ่งช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าด้วยช่วงล่างด้วยกายภาพหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ ซี แอล เอส คันนี้มันใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบสบายมาก คือขับสบายแล้วก็พอมายิ่งได้เดินทางลงภูเก็ตเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยรถมันนั่งสบายแบบสบายมากๆ ไม่ว่าจะขับหรือนั่งแถวหลัง ซึ่งอันเนี้ยเซอร์ไพรส์มากๆ รถมันดูสปอร์ตนะ
อืม
แต่ว่า
อืม
กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถผู้ใหญ่
แต่อันนี้นะต้องขออนุญาตไม่ได้อะไรใด ๆนะคะ เพราะว่าเอ่อ ทีมของน้องหนาวเนี่ยเขามีน้องอีกคนนึงมาด้วย ซึ่งไซส์ต้องบอกว่าไซส์ใหญ่เลย แต่เขานั่งในสปอร์ตคูเป้อยากรู้กับเจ้าน้องกันนิดนึงว่านั่งแล้วเป็นไงจ๊ะ ช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยความนั่งสบายขนาดไหน
ต้องบอกก่อนว่าผิดคาดมากเลยครับ เพราะเดิมทีแล้ว character ของรถคูเป้แล้วพื้นที่นั้นจะต้องน้อยจนไม่สามารถนั่งได้ และที่คนตัวใหญ่นั้นบอกเลยว่าไม่มีทางที่จะมานั่งพื้นที่ตรงนี้ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่า พื้นที่วางขานั้นกว้างกว่าที่คิดมาก แต่พื้นที่บนศีรษะนั้นมีเฉี่ยวนิดนึง แต่ถ้าเกิดนั่งทางไกลเป็นไงบ้างผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
โอเคเลยขอบคุณ สำหรับทีมน้องหนาวเลยนะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าแชร์ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นจริงของการที่เรานั่งอยู่ในคำว่า Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี แบบขอใช้คำหนึ่งว่าขับสบายนุ่มแล้วก็ สนุก เราเข้าสู่ในเขตของโรงเรียนเยาววิทย์นะจ๊ะอย่างอย่างที่บอกว่าที่นี่ ต้องน่าสนใจแน่นอน เพราะว่าพี่แหม่มก็มาทุกครั้งที่ Mercedes-Benz เดินทางมานะคะ เพื่อจะมามอบเรื่องของทุนนะคะ โรงเรียนเล่าคร่าวๆนะคะว่าเคยเล่าเยอะมากเลย โรงเรียนแห่งนี้ถูกก่อสร้างด้วยถูกตั้งโดยมาจากสืบเนื่องมาจากของมูลนิธิก่อนนะคะ กับชาวต่างชาติแล้วก็ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เดินต่อได้ด้วยตรงหนึ่งก็คือ ในส่วนของ Mercedes-Benz แล้วก็มีอันหนึงด้วยของกลางปี International จำกัดมหาชนด้วยเขาให้การสนับสนุนที่นี่ เด็กที่นี่ต้องบอกว่ากินอยู่นอนอยู่ที่นี่เลยสังเกต อันนี้จะเป็นบริเวณทั้งมีห้องอาหารแล้วก็เป็นบ้านพักหมดเลยนะคะ อาคารเรียนอยู่ในนี้ โอ้โห เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นี่คือในส่วนของค่าย Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี โอ้โห เอ เอ็ม จี ด้วยชุดแต่งทั้งคัน ขับสนุกมากๆ ใครว่ารถสปอร์ตขับไกลๆ ไม่เมื่อยนะจ๊ะ ช่วงล่างนุ่มด้วยผิดคาดด้วยปะลองดูนะ งบประมาณถึงลองจัดดู เพราะว่านางใส่เทคโนโลยีมาให้คุณเยอะด้วย คุ้มแน่นอนอ่าอย่าลืมทดลองขับก่อนซื้อแล้วเจอกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดเวลาเลยจ้า
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม Bendix เบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัยมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะมาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วมาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Mitsubishi เปิดตัว Mitsubishi Xpander ใหม่รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม รถ Crossover เจ็ด ที่นั่ง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์สปอร์ต พร้อมระบบควบคุมเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พร้อมด้วยแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งรุ่น จี แอล เอส แอล ที ดี และ จี ที มีสีตัวถังให้เลือกถึง สี่ สีด้วยกัน เอ็ม จี เปิดตัว New เอ็ม จี ไฟว์ Tenth Anniversary Special Edition มาพร้อมตัวถังสีใหม่ Crayon Grey คุมโทนการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในด้วยสไตล์โมโนโครม จัดวางโลโก้ tenth Anniversary ที่ประตูท้าย และล้ออัลลอยสีดำดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แบบทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford ระดมอาสาสมัครครั้งใหญ่ร่วมกิจกรรม Ford Global Caring Month พร้อมกับอาสาสมัคร Ford ทั่วโลกในเดือนกันยายน Ford ประเทศไทยได้ร่วมกับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน สานต่อกิจกรรม Water Go Green หรือการจัดการน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด ซึ่งปีนี้ Ford จัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านหมอมุย ตำบลละหาร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง โดยมีพนักงาน Ford และสื่อมวลชนกว่า เจ็ดสิบ คนส่งมอบความรู้ในการจัดการทรัพยากรน้ำด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อพัฒนาระบบจัดการน้ำของโรงเรียนและช่วยลดค่าไฟฟ้า ทั้งยังร่วมกันปรับพื้นที่ในโรงเรียน ให้เป็นแปลงเกษตรผสมผสาน เพื่อเป็นต้นแบบให้กับชุมชน โดยนำผลผลิตที่ได้มาใช้บริโภคภายในโรงเรียน และสร้างรายได้เสริมแก่ชุมชน Great Wall Motor เปิดตัวและประกาศราคา จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อย และ Tank สามร้อย อย่างเป็นทางการของรถยนต์รุ่นใหม่ภายใต้ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank เพื่อเสริมให้กับตลาดรถยนต์ เอส ยู วี Off-Road ในประเทศไทย หลังจากการเปิดตัวของ All New จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อย เอช อี วี ภายในงานบางกอก International Motor Show สองพั พันห้าร้อยสิบหก ที่มียอดจองสิทธิ์ซื้อทะลุมากกว่า หนึ่งพัน คัน ภายในระยะเวลาเพียง หนึ่ง สัปดาห์ เบนดิกเปิดตัวผ้าเบรกรุ่นล่าสุดเอาใจสายรถยนต์ไฟฟ้า เบนดิก อี วี Hybrid ซึ่งเป็นผ้าเบรกสูตรเซรามิกใหม่ล่าสุดที่พัฒนามาเพื่อใช้สำหรับรถยนต์ที่ใช้ระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยใช้วัสดุในกระบวนการผลิตที่มีส่วนผสมของแร่ทองแดงในระดับที่ต่ำมาก โดยได้รับการรับรองจาก Automotive Aftermarket Supplier Association ระดับ N สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วร่วมกับบริษัท คาเคโด ไทยแลนด์ จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือในการให้การสนับสนุนจัดตั้งสถาบันศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพเพื่ออุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้วหรือ The Association of Used Car Academy โดยหลักสูตรมาตรฐานการตรวจสอบสภาพรถยนต์ใช้แล้วจากสมาคมตรวจสอบสภาพรถยนต์ เจ เอ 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 ประเทศญี่ปุ่น และหลักสูตรการพัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการตั้งแต่ระดับพื้นฐานและสูงขึ้นไปสำหรับผู้แทนจำหน่าย เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานในการสร้างบุคลากรสำหรับการรับรองคุณภาพรถยนต์ใช้แล้ว รวมถึงการพัฒนาให้บริการอย่างมืออาชีพ และเป็นการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้แล้ว Bridgestone จัดงาน Bridgestone Driving Experience Unlock Potenza Power เปิดโอกาสให้เหล่านักซิ่งสายสปอร์ตผู้ใช้ยาง Potenza ร่วมสัมผัสประสบการณ์ขับขี่สไตล์สปอร์ตบนสนามแข่งรถ เพื่อสัมผัสกับยางสมรรถนะสูงอย่างเต็มรูปแบบกับเหล่าวิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์ทั้งทักษะพื้นฐานการขับขี่ เทคนิคการขับขี่สไตล์สปอร์ต ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ สนามปทุมธานีสปีดเวย์ จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดรับสมัครสำหรับ สามสิบ ท่าน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เอ เอส Auto Service ขานรับนโยบาย ปลูกต้นไม้ล้านต้น สร้างพื้นที่สีเขียว และกำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุง ของกรุงเทพมหานครกับโครงการ เอ เอ เอส Care the Air ปลูกด้วยรักให้อากาศไร้มลภาวะ ผ่านการมอบไม้ยืนต้นขนาดกลาง ดินพร้อมปลูก และไม้ค้ำยัน ให้แก่สำนักงานเขตดอนเมือง และสำนักงานเขตสวนหลวง พร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณริมถนน Local Road ในเขตพื้นที่เขตดอนเมือง ฮีโน่จัดการแข่งขัน ฮีโน่ Smart Driver Contest ต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับรถบรรทุก โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภท คือ รถบรรทุก สี่ ล้อบรรทุกน้ำหนัก และรถบรรทุก สิบ ล้อกึ่งลากพ่วง บรรทุกน้ำหนัก ผ่าน สี่ ฐานการแข่งขัน ที่พัฒนามาจากหลักสูตรการขับขี่รถบรรทุกของกรมการขนส่งทางบก เพื่อให้ได้ผู้ชนะที่เป็นสุดยอดนักขับ ที่มีความรู้เรื่องการดูแลรถ กฎจราจร ทักษะการขับขี่ รวมถึงจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ